การเลือกตั้งอินโดนีเซียปิดฉากลงไปแล้วเมื่อวานนะคะ ผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการชี้ว่าปราโบโวซูเบียนโตได้รับคะแนนมากกว่าร้อยละห้าสิบทิ้งห่างคู่แข่งแล้วก็มีโอกาสสูงทีเดียวที่จะได้เป็นผู้นำคนใหม่ของอินโดนีเซีย การคว้าคะแนนนำของปราโบโวนั้นกำลังสร้างความกังวลนะคะ ว่าอินโดนีเซียจะหวนย้อนกลับไปสู่วังวนของระบอบอำนาจนิยมอีกครั้ง ติดตามจากคุณพงศธัช สุขพงศ์ค่ะ
Pak Refly, Refly Harun, kemudian Kemenangan ini harus menjadi kemenangan untuk seluruh rakyat Indonesia. Prabowo, Gibran, dan seluruh koalisi Indonesia Maju, kami akan merangkul semua unsur dan semua kekuatan.
ชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้ถือเป็นชัยชนะของชาวอินโดนีเซียทุกคน เป็นวรรคทองของปราโบโว ซูเบียนโต รัฐมนตรีกลาโหมวัย เจ็ดสิบสอง ปี ในการปราศัยต่อหน้ากลุ่มผู้สนับสนุนนับพันคน ที่สนามกีฬาในร่มอิสตอราเสนายันในกรุงจาการ์ตา นอกจากนี้เขายังให้คำมั่นในการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อชาวอินโดนีเซียทุกคนตามวิถีการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการจากสื่อมวลชนและสถาบันวิจัยหลายสำนักของอินโดนีเซียมองไปในทิศทางเดียวกันครับว่าปราโบโวมีแนวโน้มจะคว้าชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้ หลังจากเขาได้คะแนนเกินร้อยละห้าสิบโดยผลการนับคะแนนแบบ Quick Count จาก The Jakarta Post นับไปแล้วร้อยละเก้าสิบเจ็ดนะครับพบว่าปราโบโวซูเบียนโตได้คะแนนนำอยู่ที่ร้อยละห้าสิบแปดจุดสามเก้าอานิส บัสเวดันได้คะแนนร้อยละ ยี่สิบสี่จุดเก้าสาม และกานจาปราโนโวได้คะแนนรั้งท้ายร้อยละ สิบหกจุดหกเก้า ครับแม้ว่า Quick Count จะไม่ใช่ผลการนับคะแนนอย่างเป็นทางการแต่มีความแม่นยำสูงอ้างอิงจากผลการเลือกตั้งหลายครั้งที่ผ่านมาขณะที่คณะกรรมการการเลือกตั้งอินโดนีเซียเตรียมประกาศผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการอย่างช้าที่สุดภายในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้ การครองคะแนนนำในการเลือกตั้งอาจสะท้อนให้เห็นความสำเร็จในการงัดกลยุทธ์ครองใจฐานเสียงคนรุ่นใหม่ โดยปราโบโวหันมาใช้แพลตฟอร์มออนไลน์และเทคโนโลยีสมัยใหม่ในการสร้างภาพลักษณ์ให้ดูอ่อนโยนมากขึ้น หลังจากชื่อของเขาพัวพันกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนนักเคลื่อนไหวทางการเมืองในยุคของซูฮาโตเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ขณะที่กลุ่มคนรุ่นใหม่ซึ่งเป็นตัวแปรสำคัญในการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่สามารถจดจำบทบาทของปราโบโวในยุคเผด็จการได้แล้ว
Perasaannya ya bangga banget pastinya, senang karena orang yang memang kalau kita dengar dari debatnya itu, itu kan kayaknya kasihan orang yang selalu di pojok-pojokan, derimo, dia sekarang menang itu. Jadi rasanya tuh bangga banget.
นอกจากนี้การดึงกีบรานราคาบูมิงราคาลูกชายคนโตของโจโควีโดโดหรือโจโควีประธานาธิบดีคนปัจจุบันมาเป็นคู่ชิงเก้าอี้รองประธานาธิบดียังช่วยให้คะแนนนิยมของปราโบโวถีบตัวสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดด แต่การปรากฏตัวของกิบรานมาพร้อมกับข้อครหาเกี่ยวกับความพยายามของโจโควีในการแทรกแซงการเลือกตั้ง ความสำเร็จของอดีตนายทหารระดับสูงวัย เจ็ดสิบสอง ปีถือเป็นจุดสิ้นสุดของการรอคอยอันยาวนานกว่า สิบ ปีหลังจากปราโบโวเคยลงชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีในปี สองพันสิบสี่ และปี สองพันสิบเก้า แต่พ่ายแพ้ให้โจโควีทั้งสองรอบ ท่ามกลางความยินดีของกลุ่มผู้สนับสนุนที่พร้อมใจกันสวมเสื้อสีฟ้ารุมล้อมขบวนรถของปราโบโวและกีบราน การคว้าคะแนนนำของปราโบโวกำลังสร้างความกังวลว่าอินโดนีเซียจะหวนย้อนกลับไปสู่วังวนของระบอบอำนาจนิยมอีกครั้ง
So we need to check every candidate's resume, and then we need to learn the history because you know, like history, they, they're always return, yeah. And then what I worried the most that the authoritarian regime will return. Uh, we can see the pattern right now, how the check and balance system doesn't work anymore.
ขณะที่การสร้างอาณาจักรทางการเมืองของโจโควีผ่านการนั่งเก้าอี้รองประธานาธิบดีของกิบรานอาจบั่นทอนเส้นทางประชาธิปไตยของอินโดนีเซียนับตั้งแต่ประเทศมุสลิมขนาดใหญ่ที่สุดในโลกแห่งนี้เปลี่ยนผ่านสู่การปฏิรูปประชาธิปไตยเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เป็นต้นมา